เอโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย เจ้า KAWASAKI Z สองห้าศูนย์ นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะ สีเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีส้มดำแบบนี้เลยนะฮะ เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะ สวยๆเลย เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะครับผม คันนี้ได้เป็นท่อเดิมนะฮะ รถสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะ รถพร้อมขับขี่ใช้งานนะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้ยาวๆไปเลยนะฮะ รถขับขี่ดีนะครับ คันนี้นะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับ เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะฮะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลย อ่า สวยๆเลย ระบบไฟติดครบนะครับ เจ้าคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับผม คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน โลนะ มาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย